ตลาดสดพระราม4ร่วมด้วยช่วยขายโดย อิชิตันกรีนที น้ำชาเขียวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว AIS 5G พริกไทยตราไร่ทิพย์ เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter Plus
รถเมล์พร้อมยังคะ
แป๊บหนึ่งค่ะพี่เกือบเสร็จแล้วแป๊บหนึ่งพอดีเพื่อนหนูเขาส่งข้อความมาปรึกษาเรื่องตกขาวเขาตกขาวผิดปกติอะค่ะ
ว่าแต่ไอ้ตกขาวผิดปกติเนี่ยมันเป็นยังไงหมวย
นี่คืออย่างนี้ค่ะ อาการตกขาวเนี่ยนะคะเป็นเรื่องธรรมชาติที่สาวๆทุกคนต้องมีเลยล่ะค่ะแต่ถ้ามันมีความเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นมีปริมาณมากมีกลิ่นแล้วก็มีสีเหลืองอ่อนเนี่ยอันนั้นเนี่ยเป็นข้อบ่งชี้นะคะว่าเป็นอาการตกขาวที่ผิดปกติงานนี้ต้องไปปรึกษานายแพทย์วัชระพฤทธิพงศิษฐ์แพทย์ผู้ชำนาญการด้านสูตินรีเวชแห่งโรงพยาบาลรามคำแหงให้ท่านอธิบายเพิ่มเติมเรื่องนี้ดีกว่าค่ะ
ตกขาวเนี่ยก็คือสาร คัดหลั่งหรือว่าเป็นของเหลวจากช่องคลอดนะครับซึ่งจะมีโดยธรรมชาติโดยเฉพาะในช่วงวัยเจริญพันธุ์ตกขาวก็จะประกอบด้วยเซลล์ผนังเยื่อบุช่องคลอดที่หลุดลอกออกมานะครับจะมีสารคัดหลั่งจากผนังช่องคลอดเองมีแบคทีเรียที่ดีลักษณะของตกขาวที่ปกติเนี่ยก็จะมีจำนวนเนี่ยประมาณ 1-5 ซีซีต่อวันนะครับลักษณะคือจะเป็นสีขาวหรือขาวออกเหลืองอ่อนๆได้ถ้ามีลักษณะอื่นๆร่วมด้วยเนี่ยอย่างเช่น มีอาการแสบคันนะครับหรือว่ามีกลิ่นนะครับหรือว่าจำนวนดูเยอะไป ลักษณะของสีที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นตกขาวที่ไม่ปกตินี้การรักษานะครับก็จะเริ่มจากการซักประวัติจะรวมถึงประวัติของการมีประจำเดือนนะครับประวัติการมีเพศสัมพันธ์ประวัติการใช้ยาจากนั้นเนี่ยก็จะทำการตรวจโดยจะเน้นไปทางตรวจภายในในการป้องกันการเกิดตกขาวที่ผิดปกตินะครับหลีกเลี่ยงการใช้น้ำยาอนามัยสบู่ที่มีความแรงนะครับหลีกเลี่ยงการใช้แผ่นรองอนามัยติดต่อกันตลอดนะครับหลีกเลี่ยงการสวนล้างถ้าคุณผู้หญิงท่านไหนนะครับมีปัญหานะครับเกี่ยวกับเรื่องตกขาวหรือว่าสงสัยนะครับก็สามารถติดต่อคุณหมอผู้เชี่ยวชาญทางด้านสูตินรีแพทย์ได้นะครับ
ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วัชระพฤทธิพงศิษฐ์แพทย์ผู้ชำนาญการด้านสูตินรีเวชแห่งโรงพยาบาลรามคำแหงมากๆนะคะคุณผู้ชมท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพอยากจะปรึกษาคุณหมอโดยตรงก็สามารถโทรศัพท์ไปตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยค่ะหรือว่าช่องทางใหม่นะคะสามารถสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ริมจอนี้แล้วก็ inbox เข้าไปคุยได้เลยค่ะ
เช็คสุขภาพกับหมวยกันไปแล้ว คราวนี้ก็ไปเดินตลาดกันต่อค่ะ ตลาดนัดเมืองสยามเป็นตลาดนัดขายของช่วงเย็น จะคึกคักก็โน่นล่ะค่ะ6 โมงเย็นทุ่มหนึ่งพ่อค้าแม่ขายก็จะมาทยอยกันตั้งร้านตั้งแต่ช่วง4 โมงเย็น ดูตลาดสดพระราม4จบออกไปเดินซื้อกับข้าวเนี่ย พอดีเลยค่ะคุณของกินเพียบ
หาของกินอร่อยๆกันดีกว่านะคะมาตลาดนัดทั้งทีเนี่ยมันต้องมีนี่คุณแม่เปิดเลยค่ะ ชาแดน อันนี้เป็น
อันนี้ไข่ข้าว อันนี้เป็นตัว อันนี้ค่ะไข่ทรงเครื่อง
คุณแม่ นี่ไข่ทรงเครื่องไม้เท่าไหร่คะแม่เท่ากันหมด
20 เท่ากันหมด
อันนี้ขายยังไงคะ
จานละ40
จานละ40 บาทใครอยากกินเมนูไข่ต่างๆก็แวะเวียนกันมาได้เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วเนาะ
ข้าวแกงพะแนงฟักแฟงจะพริกชี้ฟ้าแดงหอยแครง
เดี๋ยวนี้ต้องบอกจริงๆว่าเวลาเรามาเดินตลาดเราจะเห็นพ่อค้าแม่ขายส่วนใหญ่ก็จะแพ็คแบบกลับบ้านทานได้เลยอย่างเช่นนี้เห็นไหมผัดไทยในหนุ่มในหนุ่มคือคนข้างในสวัสดีครับในหัว นี่พี่หนุ่มนี่บอกเลยว่าสุดยอดนะ acting ดีมากอะไรอร่อยพี่หนุ่ม อร่อยทั้งสองอย่างเลยนะโอ้โหห่อแบบอุ้ยห่อกริบมากอ่ะ คุณห่อแบบต้องตัดสันให้คมนะคะตัดสันคมเรียบกริบห่อเท่าไหร่จ๊ะ
ห่อละ25ค่ะ
25 บาทอุดหนุนกันได้นะคะ ยำปลาดุกฟูสวัสดีค่ะ50 บาทชุดหนึ่ง เราขายได้ยำปลาดุกฟูอย่างเดียวเลย
ค่ะ
โอ้เยอะมาก50 บาทวันหนึ่งทำกี่ห่อคะ
ก็ขายประมาณ 150 ถึง
กี่ชุด
200 ชุดอะค่ะ
ทำสดๆใหม่ๆทุกวัน
ค่ะ
ขายมากี่ปีแล้วจ๊ะ
10 กว่าปีแล้วอะค่ะ
ร้านดั้งเดิมเท่านั้นเลยนะคะที่เราเดินมาเนี่ยเพราะตลาดเปิดไป10 กว่าปีส่วนใหญ่พ่อค้าแม่ขายก็อยู่กันมานานโอ้โห อันนี้อนุรักษ์นี่ค่ะ50 บาท50 บาทแน่นๆไปเลยเจ้าค่ะ
ยำปลาดุกฟูล้นจานในราคา 50 บาท แพ็คใส่กล่องเรียบร้อย สะดวกทั้งคนซื้อทั้งคนขาย อ่ะ ไปต่ออย่าหยุดหมวย
ค่ะ
นะคะน้องออกรัสปลาสลิดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาจากไหนคะปลา
ปลาบ้านแพ้วค่ะ
บ้านแพ้วปกติถ้าสมมติว่า อยู่ทางฝั่งนู้นก็จะเป็นปลาสลิดบางบ่อ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นปลาสลิดฝั่งบ้านแพ้ว
จ้ะ
ปลาแดดเดียว
ค่ะ
เราชอบมากเลยเรามองอันนี้มาก่อนเลยนะคะ ปกติเราจะเห็นกระจกที่มันสะท้อนแบบนี้ตรงทางสามแพร่ง
จ้ะ
ถือเคสนี้เหรอคะ
ค่ะ
ร้านพี่เขาอยู่ตรงซอยพอดีมันเป็นสามแพร่ง
ใช่ ใช่
และอีกอันนึงเป็นอะไรคะ
เป็นตะห้องเงินกับห้องทองแบบว่าขายของเก็บเงินเก็บทองอะไรเงี้ยค่ะ
ขายดีไหมคะช่วงนี้เป็นไงบ้าง
ก็ได้อยู่ค่ะพอเรื่อยๆ
ฝั่งนี้จะเป็นประเภทแบบว่าร้านอาหารนะคะที่สามารถนั่งกินแบบโอเพนข้างนอกได้หรือว่าจะสั่งออเดอร์แบบกลับบ้านก็ได้มีหลายร้านมากร้านยำร้านไก่ทอดร้านส้มตำมาล่าน้ำจับเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาข้าวผัดปูข้าวหมูทอดหมูสะเต๊ะเครปปะตุ๊ประมาณสัก4 โมงเย็นตามเวลาที่เรา on air เนี่ยค่ะคือเป็นช่วงเวลาที่ตลาดจะเริ่มเปิดแล้วคนจะเริ่มคึกคักขึ้นนะคะร้านแซ่บเหงื่อตก โอ้โหเหงื่อตกขนาดไหนคะ
ย้อยเลยค่ะย้อย
ย้อยเพราะมันแซ่บมาก
ใช่
นี่เปิดตั้งแต่ซิน1961คุณคิดดูนะตั้งแต่ก่อนหนูเกิด
ใช่ ใช่
เปิดมานานมากแล้ว
เปิดมานานมากแล้วค่ะสมัยเจ้าคุณปู่เลยค่ะ
โอ้โหแล้วทำเล้งแซ่บอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ
มีเป็นแบบหม้อไฟนะคะ
หม้อไฟค่ะแล้วก็มีซุปเปอ
จีนไข่
ตีนนะคะแล้วก็จะมีกระดูกอ่อนอ่า
ข้าวแกงพะแนงฟักแฟงจะพริกชี้ฟ้าแด ง หอยแครงตำแตง ขนมหม้อแกง
นี่หม้อไฟเท่าไหร่คะ100
100 บาทค่ะ
ถ้าเป็นชามก็ชามละ60 บาท
60 บาทและอันนี้นะคะ
ค่ะ
สูตรก็ตั้งแต่ 1961 นะคะก็เป็นเวลา 60 ปีแล้วอันนี้เป็นสูตรของคุณปู่ซึ่งอันนี้เนี่ยเรามาปรับใหม่ก็คือจะมีความแซ่บมากกว่าเดิมสมัยก่อนก็จะเป็นเล้งแบบเชงเชง
อ่ะ
แต่อันนี้จะเป็นเล้งแซ่บ
อืม
แล้วเนื้อของเรานี่เยอะมากค่ะต่อก้อนนะคะละลายในปากเลยค่ะ
ค่ะ ยุยเลย
แทบไม่ต้องเคี้ยว
นี่ไง
ราคาไม่แพง รับรองว่าจะถูกใจคือตลาดสดอยู่คู่คนไทยอย่าช้ากันเร็วพวกเรารีบไป
เดินกันจนเมื่อยเลยค่ะแม่ตรงนี้ในตลาดจริงๆมีแคร่สำหรับที่จะนั่งทานอะไรอยู่กลางแจ้งแบบนี้ได้ด้วยนะคะเย็นๆแบบนี้อากาศดีๆก็อย่าลืมแวะเวียนกันมานะคะตลาดนัดเมืองสยามพระราม2อยู่ข้างโลตัสพระราม2นะคะเปิดทุกวัน 4 โมงเย็นไปจนถึง 4 ทุ่มลากกันไปยาวๆนะคะอาหารการกินพรั่งพรูพร้อมสรรพมากๆเลยทีเดียวจ้ะสัปดาห์หน้ารถเมล์มีตลาดไหนมาแนะนำต้องติดตามนะคะอย่าลืมเวลาใหม่ของเรานะ 4:15 น.เปิดรอเลยนะคะมีเรื่องราวดีๆมาฝากพร้อมกับความอร่อยแน่นอนไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้